ถ้าคุณมีจินตนาการ ถ้าคุณชอบออกแบบอย่างสร้างสรรค์ อย่าให้เป็นแค่ฝัน คุณสามารถทำฝันให้เป็นจริงได้กับเรา สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชัน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เราเน้นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพทางด้านมัลติมีเดียและแอนิเมชันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น โฟโตกราฟิก short film digital art visual effect หลักสูตรของเราผ่านกรอบมาตรฐานอุดมศึกษาแห่งชาติ TQF สนใจข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.it.rmu.ac.th หรือ 043-721-919 อย่าให้จินตนาการของคุณเป็นแค่ฝัน มาสร้างฝันให้เป็นจริงกับเราที่ MTA RMU